รู้สึกภูมิใจแต่ที่ภูมิใจมากกว่านั้นก็คือดิฉันเห็นสมาชิกเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆสังเกตนะคะใน ไอ จี ของบุ๋มบูมปนัดดาคุณเข้าไปดูได้ ทุก ทุกคนขายของอ่ะ ไอ จี ขายของอ่ะดิฉันลบเองหมดดิฉันคอยเหมือนว่างเนาะชีวิตนั่งอ่าน ไอ จี แล้วลบนะคะแต่ยกเว้นของไฟโตเอสซีไม่เคยลบค่ะ น้องจะขายของยาวขนาดไหนก็ตามเหมือนโฆษณาประจำภาคอย่างเงี้ยนะคะ ดิฉันก็ให้ คุณสิทธิพิเศษสุดๆเลยนะพวกคุณเนี่ย เออแต่วันหลังอะช่วยกรุณาคอมเมนต์อะไรแบบว่าเออพี่บุ๋มสวยจังสักนิดหนึ่งก็ได้นะ
คือไม่ใช่แบบมาปุ๊บเอะอะขายของเอะอะขายของอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเอะอะขายของโพสต์ขายของเลยเนี่ยเกรงใจเจ้าของพื้นที่บ้างอย่างน้อยให้รู้สึกมีปฏิสัมพันธ์กันนึกภาพออกไหมลูกเออเป็นพวกเดียวกันทักทายญาติแกหน่อยอะเออไม่ใช่แบบเอะอะไฟโตเอซีค่ะดีมากเลยนะคะพี่บุ๋มก็ใช้ก็รู้ บอกกันนิดนึงอย่างเช่นแบบเออคอมเมนต์แบบช่วยเหลือสังคมอยู่เงี้ยแต่ไม่ใช่ขายของด่าไงลูกขอนิดนึงนะปฏิสังคมกันนิดนึงแต่ทีนี้เนี่ยจะอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ เป็นประเด็นพี่เข้าอย่างนี้เลยนะเรื่องนี้นะใครรับทราบข่าวใช่ไหมคะที่เป็นประเด็นโอเค
ค่ะ อาจจะเป็นข้อสงสัยมีคนเอส
เนื่อง
เอ็ม เอส มาถามเยอะอืม
เนื่องจากว่าหนึ่ง คำถามแรกก็คือมีหลายคนเข้าใจว่าบุ๋มเป็นเจ้าของเจ้าของไฟโตเอสซีนะคะเอ่อเคลียร์อย่างนี้สักนิดนึงคือไม่ใช่เพราะว่าถ้าใช่ดิฉันเลิกทำงานอื่นไปนานแล้ว โอเคไหม ถ้าบริษัทเติบโตขนาดนี้นะคะเป็นอันดับหนึ่งมาขนาดนี้และดิฉันเป็นเจ้าของไฟโตเอสซีจริง ดิฉันเลิกทำงานอื่นแล้วค่ะดิฉันไม่วิ่งล่อขนาดนี้หรอกเข้าใจใช่ไหมคะ อยากเป็น <laughs> ไม่ใช่ไม่อยาก
คุณคุณอุ้ยนั่งยิ้มเลย
ตรงๆคุณอุ้ยบอกว่าอย่าข้ามศพฉันไปก่อน <laughs> นะคะแต่เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าในเมื่อเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นอะไรที่ภูมิใจ และก็จะให้คำอธิบายทุกครั้งที่มีมีคน ไอ จี เข้ามาถามคอมเมนต์เข้ามาถามว่าตกลงมันคืออะไรตกลงมันใช้งานยังไงตกลงมันเป็นยังไงมันช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ไหมพี่จะอธิบายละเอียดตลอดแม้กระทั่งอย่างเช่นบอกว่าเรื่องของการรักษาสิวช่วยได้ไหมไฟโตเอสซีช่วยยังไงช่วยให้โครงสร้างของผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแต่เขาต้องดูแลตัวเองยังไงเพิ่มเติมเข้าใจใช่ไหมคะคือเราต้องอธิบายว่าการดูแลตัวเองเพราะว่าเหตุผลในการเป็นสิวของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นฮอร์โมนซึ่งการเป็นที่ฮอร์โมนเนี่ยเป็นอะไรที่ปรับยากมากแม้กระทั่งเป็นยาปฏิชีวนะก็ตามนึกภาพออกใช่ไหมคะแต่ไฟโตเอสซีจะทำให้โครงสร้างผิวของเขาแข็งแรงมากยิ่งขึ้นการซ่อมแซมของผิวของเขาจะดีมากยิ่งขึ้นและถ้าเกิดเขาดูแลตัวเองล้างหน้าให้สะอาดนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวหน้าของตัวเองทานผักใบเขียวเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันของโครงหน้าของเขากันสิวที่เกิดขึ้นได้ด้วยเขาจะหล่อและสวยอย่างที่เขาต้องการด้วยไฟโตเอสซีค่ะ
อืม
ดังนั้นน้องๆจากวันนี้เป็นต้นไปดิฉันขอเรียกน้องๆนะคะ อยากให้ทุกคนเชื่อในผลิตภัณฑ์ ว่าของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริง ได้รับรางวัลจริง สามารถช่วยซ่อมแซมช่วยดูแลสุขภาพให้ของเขาให้แข็งแรงได้จริงอธิบายนวัตกรรมอธิบายส่วนผสมอธิบายเหตุและผล ไม่ต้องไปบลัฟใครเลยค่ะเพราะของคุณดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ
ตามบุ๋มมาสิคะ แล้วจะรู้ว่าทำไมบุ๋มถึงรักไฟโตเอสซี